สดีค่ะคุณนกเล็กมาช่วยคัดมะเขือหน่อย <laughs> เมื่อกี้นี่เห็นผ่านมาก็แวะมาได้นะคะเพื่อนๆผ่านไปผ่านมาก็แวะมาคุยกันได้ค่ะ ปฏิสัมพันธ์กันพูดจากันดีๆ แล้วก็คอมเมนต์กันแบบ วาจาที่ไพเราะค่ะไพเราะ ที่มองโลกในแง่ลูกค้าก็มาถามหลายทีแล้ว ลูกค้าก็มาถามหลายทีเสร็จยัง ยัง <laughs> ก็ใหม่มานี่ก็ พี่ก็เชิงเสียวๆเหมือนกันนะนี่ <laughs> เสียวๆ ต้อง อ่านไว้พี่ก็หยุด เตียนมาไอ้นั่นไอ้นี่หลายหลายครั้งหลายทีพี่ก็หยุดนะหยุดเลยเราเราไม่ประพฤติซ้ำถ้าเขียดแค่นี้ก็ก็นิ่งแล้วเนาะยังไม่มีใครเข้ามาอีกเลย ของพี่มันจะนิ่งแบบนี้แหละ แล้วมีคนเข้ามาบางทีพี่ก็ไม่เว้นเลยค่ะเพื่อนๆคือกดลวดมาเลยจากเพื่อนๆชวนมาหมดเลยค่ะไม่แบ่งไม่ไม่แยกอะไรเลยค่ะเพื่อนๆไม่แบ่งแยก ถ้าเพื่อนๆจ้าที่บอกพี่พี่ยังไม่ได้อ่านกฎเขาเลยเขากด กดเข้าเข้ามาแล้วใช่ไหมน้องเขียด ไม่ให้คอมเมนต์ ดูคลิปของเพื่อน เวลาไลฟ์สด ดูคลิป และดูคลิป ก็บ่อยเนาะเวลาไปเยี่ยมบ้านเพื่อนเวลารับเพื่อนเหมือนกันเวลาเขามาขอเป็นเพื่อนน่ะเรารับเร็วก็ไม่ได้เนาะ ต้องเขียดแค่นี้นะคะ คัดมะเขือก่อนอ๋อจ้าจ้าจ้า ได้เลยจ้าแวะมาแค่นี้ก็ดีแล้ว ไอ้เนาะ สะกดไม่ออกตัวหน้า รู้แต่ตัวหลังนะคะเนาะ creator นี่ก็ห้าพันหกพันคนเนาะเพื่อนๆตอนนี้เนาะ หกจะหกพันคนแล้วจ้ะเหลืออีกไม่กี่ creator นี่ก็ห้าพันหกพันคนเนาะเพื่อนๆตอนนี้เนาะ หกจะหกพันคนแล้วจ้ะเหลืออีกไม่กี่ ทีนี้เขาก็จะมีรายได้เข้ามาแล้วคราวนี้ดีใจด้วยเด้อว่าน้อยเด้อ ได้ผ่านได้ผ่านทีนี้ก็มีจะจะเห็นพี่ ลำไหมล่ะเห็นพี่ลำไหมยายหมุนเห็นพี่ลำไหม พี่ สงสัยเพลงนี้เขาไม่ริบกสเกอร์ไม่ให้คอมเมนต์ส่งสติกเกอร์และตัวเลขเวลาไลฟ์สดและ ดูคลิปของเพื่อน อ๋อค่ะค่ะ ตอนเวลาไลฟ์เงียบพี่ไม่เห็นมีแต่น้องเขียดตอนนี้ ตอนเล็กๆพี่ก็ไม่เห็น <laughs> ไม่เห็นเขา ถ้าเราเก็บมาเองเราก็มา ทำกินเองมันก็สะอาดกินผักเยอะๆมันก็มีวิตามินต่อร่างกายเราเนาะคนหนึ่งเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะใครเนาะเข้ามา สวัสดีค่ะที่กดไลค์ให้ค่ะ <coughs> เข้ามาอีกสองคนค่ะเป็นเพื่อนพี่ตั้งนานแล้วเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วมั้งตอนนี้ ตั้งนานตั้งแต่ตอนพี่ไลฟ์สดตอนแรกๆเลยเนาะ พี่ก็เกรงใจอยู่กฎเกณฑ์มาใหม่ๆเขาก็ต้องอยู่ในในระเบียบของเขาอยู่ในกฎของเขาเนาะ ถ้าเขาเตือนอะไรมาเราก็หยุดประมาณ ถ้าอย่างมากเราก็ประมาณสักเจ็ดแปดคนนี้มากไม่ถึงสิบคนหรอกพี่ไลฟ์สดวันไหนก็เหมือน ไลฟ์สดเพื่อ เก็บนาทีค่ะเพื่อนๆเก็บนาทีให้มันให้มันครบ วันแล้วยังไม่ได้ให้เขาเลย ตัดเย็บเสื้อผ้าพี่ก็เป็นอาอาชีพเสริมอาชีพเสริมจากตัดเย็บเสื้อผ้า ก็อยู่ไม่รู้ใจมันพี่ไม่รู้ใจมันเนาะ ทีนี้โอ้ยเพื่อนหายหมดเลยเพื่อนหายหมดเลย <laughs> อยู่แบบง่ายๆกินง่ายๆ <laughs> อยู่แบบง่ายๆถ้ามี ถ้ารวยๆก็จะกินดีกว่านี้อยู่เออนะ <laughs> พี่ก็เคยอ่านแล้วแหละแต่ว่าพี่ลืม ภาษาอังกฤษพี่ไม่คล่องเนาะ ขอโทษได้หลายเด้อจำได้แต่สิริข้างหลังพี่เข้าใจว่าอย่างนี้แหละเนาะ คงจะ คงจะนั่นแหละเริ่มตั้งแต่วันที่หกเนาะแต่ตอนนี้เราก็ต้องฝึกเพื่อน เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแลกเปลี่ยน มาพบเจอกันมาคุยมาพูดมา ทำความรู้จักกันจะต้องอยู่บ้านนอกธรรมดาธรรมชาติบ้านเรานี่แหละจ้ะธรรมชาติธรรมชาติอยู่แบบธรรมชาติกินแบบธรรมชาติ ไม่ให้คอมเมนต์ และ ส่งสติกเองหมดเลยตอนนี้ ก็รู้สึกว่าใช่เนาะจ้ะเนาะส่งคลิปเยอะๆขอบคุณนะคะที่บอกพี่เนาะจ้ะเนาะนั่งน้องสิริ ลงไป แล้วค่ะวันนี้สามคลิปแล้วจ้า มิตรสี่ใครเข้ามาอีกคนหนึ่งเนาะเพื่อนๆเนาะเห็นเลขสามเนาะจ้ะเนาะ เห็นเลขสามจะมีคนเข้ามาอีกแล้วนี่ เข้ามาเด้อเพื่อนๆเด้อเข้ามา <laughs> อยู่ตั้งถ้าน้องเขียดมีธุระก็ไปก่อนก็ได้จ้ามีคนเข้ามาแล้ว มีมีมีพี่หมุนเขาเข้ามาแล้วจ้าพี่มีปฏิสัมพันธ์กันเด้อจ้า <laughs> จะได้รู้จักกันเนาะจ้ะเนาะออกไปแล้ว สงสัยจะผ่านแล้วก็ได้ดูนิดๆแล้วก็ก็เลยไม่ได้แวะมาเนาะจ้ะเนาะตอนนี้อยู่สองคนน้องหมุนกับน้องเขียดขอบพระคุณหลายๆพี่ก็พอพอพี่พิมพ์เสร็จเนาะ พอพี่พิมพ์เสร็จ คอมเมนต์เสร็จ พี่ไปเยี่ยมบ้านน่ะ พอนี้พี่ก็รีบปัดเลยน่ะ พี่เนาะจ้ะเนาะน้องเกียรติอยู่เป็นเพื่อนพี่ด้วยเดี๋ยวพี่ก็จะลงแล้วเนาะพี่เกรงใจเนาะ <laughs> พี่เก็บกฎเกณฑ์มาใหม่ๆเขาก็ต้องอยู่ในในระเบียบของเขาอยู่ในกฎของเขาเนาะ ถ้าเขาเตือนอะไรมาเราก็หยุดพี่ก็รู้ว่าไม่ไม่มีเวลาเนาะ น้องหมุนออกไปแล้วนี้น้องหมุน ขอบคุณเด้อจ้าน้องหมุนขอบคุณหลายๆขอโทษทีโอ้ยออกหมดแล้ว ออกหมดแล้วมาตั้งหลายคน <laughs> พี่ก็กด ทุกครั้งแหละ เป็นมีบุญคุณเยอะเหมือนกันค่ะให้วัวให้ควายกินนะจ๊ะเนาะก็หญ้านี่ก็ไม่ใช่หญ้าต่ำต้อยนะหญ้าสูงอยู่นะ <laughs> หญ้า ถ้าเขายังไงล่ะเหมือนไม่ใช่ creator นะคะพูดพูดง่ายๆนะจ๊ะพูดง่ายๆว่าเหมือนไม่ใช่ creator creator ต้องมามีปฏิสัมพันธ์นั่งน้องสิริ ลงไป แล้วค่ะวันนี้สามคลิปแล้วจ้า มิดสี่คลิปเยอะๆก็จะดีเองพี่พี่พี่เห็นพี่เห็นเพื่อนข้างบ้านแล้ว พี่เพื่อนข้างบ้านเขาก็เป็นญาติพี่นี่แหละเขาอยู่แบบง่ายๆกินง่ายๆ <laughs> อยู่แบบง่ายๆถ้ามี ถ้ารวยๆก็จะกินดีกว่านี้อยู่ถามยังไง เอา เอาเป็นว่าถ้าถ้าเกิดทุกวันนี้เนาะ จะพิมพ์อะไรก็ยากเนาะน้องเขียดเนาะ จ้ะพี่เข้าใจอยู่เนาะน้องเขียดมาอยู่เป็นเพื่อนพี่ตั้งนานเนาะ ตั้งตั้งแต่พี่ไลฟ์มาวู้ตั้งนานแล้วเนาะขอบคุณหลายๆจ้ะน้องเขียดเมื่อกี้นี่มีคนกดไลค์ให้คนนึง แล้วก็ ก็ก็ยังไม่เข้ามาโอ้มันไม่เด้งขึ้นให้พี่เลยเนาะเวลาเขียนมาแล้วพี่เงียบพี่ไม่เห็นมีแต่น้องเขียดตอนนี้ ตอนเล็กๆพี่ก็ไม่เห็น <laughs> ไม่เห็นเขาตอนนี้นิ่งเลยแต่ก็มาแค่นี้ก็ดีใจแล้วจ้ะเพราะว่ามาตอนนั้นไม่ได้คุยเนาะมัวแต่ใส่เอฟเฟกต์แล้วก็ลืมกดออก ก็เลยเขียด <laughs> น้องเขียดเขาดีนะอันนี้พูดตรงๆเนาะน้องเขียดขอโทษด้วยเด้อจะขอลงแค่นี้ละจ้ะ ค่ะขอบคุณค่ะน้องค่ะค่ะสู้ๆค่ะเราต้องอดทนค่ะขอบคุณเดช ก็ ไม่แน่เนาะบางทีอาจจะเคยพบเคยเจอกันเนาะ บางทีจะจุดใต้ตำโตจ้ะ เดี๋ยวพี่ลงดีกว่าเนาะน้องเกียรติไปหา เอาคลิป นะจ๊ะไปหาถ่ายคลิป เดี๋ยวพี่ก็จะลงแล้วแหละเดี๋ยวพี่จะมาไลฟ์ตอนสองทุ่มยายหมุนมัก มักเลาะ <laughs> น้องเขียดพี่ดีใจดีใจที่พี่ได้เขียด <laughs> น้องเขียดเขาดีนะอันนี้พูดตรงๆเนาะน้องเขียดขอโทษด้วยเด้อด้วยเด้อพี่ดีใจด้วย วันนี้ไม่ไปหาเฮ็ดนี่น้องหมุน อีเมื่อวานนี้เนาะเห็นไปหาปลาได้ปลาหลายเด็ด ก็ ไม่แน่เนาะบางทีอาจจะเคยพบเคยเจอกันเนาะ บางทีจะจุดใต้ตำตอนกดผ่านเกณฑ์เลยจ้ะเพื่อนๆตอนนี้ก็ยังมา ก็ตอนนี้ก็ยังมาไลฟ์สดเพื่อสะสมหน้าที่ให้มันผ่านเนาะมีคนเขียนมาน้องน้องเขียดก็เขียนมาแล้วแต่หนังสือมันไม่เด้งขึ้นให้พี่พี่ขอโทษด้วยนะพี่พี่ขอโทษด้วยพอดีมัน <laughs> อยู่ตั้งถ้าน้องเขียดมีธุระก็ไปก่อนก็ได้จ้ามีคนเข้ามาแล้ว มีมีมีพี่หมุนเขาเข้ามาแล้วจ้าพี่หน่อยเนาะ จะทำเร็วๆก็ไม่ได้ก็ต้องหาเวลาพักผ่อนด้วยอายุมากแล้วก็ไม่ค่อยจะมีแรงแล้ว <laughs> เมื่อก่อนยังเห็นคลิปยังคลิปลำน่ะเห็นยัง <laughs> ก็เราก็มีบุญสัมพันธ์กันเนาะเพื่อนเนาะน้องเขียดเนาะเราได้มาเจอกันเนาะเรายายหมุนมัก มักเลาะ <laughs> น้องเขียดพี่ดีใจดีใจที่พี่ได้ทำนี่หลายอย่าง เดี๋ยวก็ไปเยี่ยมเพื่อนอีกเดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็ ไลฟ์สด พอไลฟ์สดก็ต้องไปตอบเพื่อนเนาะแล้วก็ต้องงานบ้านเพื่อนทุกคนทุกคนนะไม่เว้น